มาตืมกับอีหยังผู้ใดใส่น้ำจูในห้องน้ำ
เด็กเด็กมากกับที่มีข้าวต้มเลี้ยงลูกน้องอีก
เอาซื้อบัตรพี่น้องพ่อพอได้ดูสวมนะคะสวมเต็มหรอกค่ะเดี๋ยวนี้
โอ้
โอ้
ค่ะ
ย เอาเอาไปทั่วนอก
โอ้ย
ซี่อันนี้ขอโทษบ่ได้อันบกพร่องอีหลีล่ะ
อีหยัง
บ่ได้มาเบิงมัน
กลัวโอ้มันยำลบเนาะป่ามันเบือนหลุมกวางสิ
ยาย
เปิดห้องสองเข้าไปไอ้ยาว่าท่าน
ยายอันสวมเต็มเนี่ยมันเป็น signature ของทางวง
จนคนหัวกูลุกอีแหม อีหยังคนน่ะ
มืออื่นเศร้าก็จะมาดูด <laughs> ก็จะมาจัดการถ้าเศร้าดอกก็ขอโทษหลายๆ
คันรถสวมสวมมากับเปิดฝาสวมมาคู่สาออกตรงนั้นแต่มันแล้วมันตัว อีหยังมันถือกวกถือใจแห้งแท้
เอาเรื่องจริง
ไอ้ตาลบอกว่าตีลังกาในเรื่องมือนี้ว่าสั่น
โอ้โอ้ยบ่ได้ดอกลูกไม่ใส่กระโปรงแม่ยันหีแม่แปด
เอาแมนอีหลีบอพี่น้องว่าตอนนี้อยู่ในกลุ่ม สี่พัน คนแล้วแมนอีหลีบอนี่
เขาตัว
ตี
ให้เป็นบ้าซื้อไรปะนั่น
ให้มันได้ สี่พัน ในสี่คันเดียวอีก สี่พัน ข่อยจ่ายค่าตัวเจ้าทบหนึ่งเลย
อีนี่ตี
เออ
ใจตะกอนเดี๋ยวบ่
เก่า
ก่อนอื่นเอาดาวก่อนในปกติ
เออดาวเดี๋ยวส่งมาตะกอน เอาสี่หาพันเราสิลองเพลงพี่น้องฟัง
เอาคันฮอดหาพันเจซีสิลองเพลงเตะ
เออ
โบลักสีดำมั้ง
บอบอ
เซซีเอาเพลงนั่นเนี่ยตะ
เนี่ย มันตะกูเบาขึ้นหาพันสามหาแดกใส่มึงเอ้ย เอาหกหกพันซะสนเอาจะเฝ้า
เอาพี่น้องโอนมากครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเลขที่บัญชีอยู่ทั้งหน้าจอนะครับโอนแล้วส่งสลิปมาที่เพจที่กำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้หรือเพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับเดี๋ยวแอดมินของเขาก็สิดึงพี่น้องเขาไปไว้ในกลุ่ม
โอ้ย
อย่าง
บอบ
เจ้าอย่าไปเบิ้งเจ้าอย่าไปเบิ้งของข่อย มัน
อันอันไหนมันเด้งขึ้นกับพยายามปัดออกเด้อ
ในกลุ่มสองพันสี่
โอ้ครับผม
ซื้อซื้อซอยกันไม่หอดสามพันสี่พันเนี่ยเหมือนกันน่ะให้กูได้ค่าโต๊ะสองทบเหมือนกันน่ะ อิจฉาเจสี่ดิหมาบักทรายคืนนี้คือสิมึงคือสิขาหมาบักไส้ตาย อะไรกับหมาบักไส้อะไรกับหมาบักไส้
เอากมาหัวหน้าเนาะ
โอ้ยมาอยู่หรอกคุณทินแดกเอาบังเว้นนั่น ไปเรียนเฟี้ยกูยุสากูยันเอาเลยแล้ว
ชอบพระเอกชุดเขียวมีแฟนหรือยังวสันเอาขึ้นหลายเขียวแท้
เขียวได้
เขามีผัวหมดแล้วค่ะเสียใจด้วยนะคะ
สามเขียวสามคนเพิ่นได้เนี่ย
เขียวไหนหนู อืมอืม
อันนั้นไหมตามใจแม่แม่สิ แต่ว่าเจ้าลองเพลงผู้ชายมันบ่ได้ feeling เจ้าลองเพลงเบงยิ่งนี่ได้อารมณ์สุเพลงเด้
โอ้ย โบลักสีดำนั่นนะซ้อมมาแล้วไม่ไม่เลยล่าสุดเอาเลย
แมนเอาเอาโบลักสีดำครับอาจารย์โบลักสีดำ
บอบอบอ
อาจารย์โบลักสีดำ
อียากีมาลอง
อารมณ์อาจารย์
เพลงพอเพลงแม่มันคือหมากแห้งแท้
คอยร้องมาได้
เอา
ฮับเชื่อ ฮ่า โบรักสีดำ จากเกสีพลำ ระเบียบวาทศิลป์ค่ะ
ป๋าผัว จานจานเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
เอาป๋าผัวทำได้สองร้อยนี่
โอ้ เอาให้ป๋าผัวสองร้อย
จะไม่เห็นแกได้ครับแต่ซี
เอามาหาเงินได้ค่ะขันไปหาเห็ดกับเขาในป่าพอดีเดี๋ยวนี้ อะอย่างนี้ห้าพันแล้วร้องไม่เลยเอา
เอาสับ เอา ป๋าผัว
เฮ็ดทาลืดลัดเจ้าเนี่ย ทาลืดลัดเจ้าไหม เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
คนนี้ยังจะสั่งจะรอลูกเอาถือว่านี่
เราใจ
ปาปัวสบาย
ปั๊บ
เย็น เย็นเดี๋ยวเดี๋ยว เด่นขี้สูงแม่มึงถือบอกปอบมึง
เอาเลนขี้สูงมันเป็นอย่างนั้นต้มจังได้อารมณ์
เออ
เลนขี้สูงมันจะเป็นอย่าง
มันเสียงเก็บคอ
เสียงเก็บ
คนนี้ยังมาเป็นตาสังกะดอ ลูกบ่รอแต่ว่าพี่เราใจ ป่าผัวสะบอแล้วมาอยู่กับอายผัวบ่เราใจป้าสะบอป้าสะบอ ย้ำยิ้มแล้วค่อยแข็งเงึกงึก เห็นแล้วคืดคืดไปฮอดที่นาตั้งแต่กี่เจ้าไปอยู่ใส่มาจะเมียนพ่อพบหน้าและเสร็จหนูแท้ๆคำเบาคำจากเขาบานผู้บานป่าบ่มีแนวยาก ได้ยาก กันเป็นตะกี้หรือแต่แนวหน้าฟังน้องเรา ล้างละหัวใจแท้นอ หัวจ่าจังว่าบ่เป็นจังสีหูใจสติหูใจภรรยา บาดพวกอื่นเข้ามาแล้วดีแต่ว่าคิดไปคิดมาปาด ป่าสะบอป่าสะบอ ตะกี้ก็มาพอเนาะผัวจังสี่กันเลยปัจจามีผัวอะไรก็มาพอผู้เอารอปานนี้ ไม่เอาดีมันต้องไปเห็นแนวสิพี่น้อง ย้ำยิ้มแล้วค่อยแข็งเงึกงึก ย้ำยิ้มแล้วก็แข็งงึกงึกโอ้ยเห็นแล้วกึกกึกไปฮอดที่อา ตั้งแต่กี่เจ้าไปอยู่ใส่มาก็เมียนพอพบหน้าและเสร็จหนูแต่แต่ คำเบาคำจากคำหวานผู้หวานปากก็มีแนวยากอยากได้อย่าง กันเป็นแต่สุดหรือแต่แนวนะฟังน้องละอูกลางละหัวใจแท้นอ เป็นจังตีผู้ใจสติผู้ใจภรรยาบัดพวกอื่นเขาเพชรดีแต่ว่าคิดไปคิดมาป่าสบอป่าสบอ ป่าผัวสบอ
อิลีบอ
ป่า ท่านเลยจบบอกว่าพี่เราใจป่าผัวสบอแล้วมาอยู่กับอายผัวบ่อเราใจป่าสบอป่าสบอ ดีแท้น้อย
กล่าวสวัสดีแฟนๆทั้ง หกพัน ท่านนะครับ ช่วยอุดหนุน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทซื้อบัตรเข้าชมในกลุ่มปิดนะครับ